การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัส สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านไทรออ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลเสาเดียว อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประกอบด้วยเขตบริการ หนึ่ง หมู่บ้าน คือบ้านไทรออ ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน ระดับประถมวัย จำนวน หก คน ระดับประถมศึกษา จำนวน ยี่สิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น เจ็ด คน โดยมีนางกรรณิกาจักสูงเนิน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไทรออ ครูประจำการ สาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญของโรงเรียน เรียนดีมีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำอนุรักษ์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานศึกษามุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ตามมาตรฐานการศึกษา ควบคู่คุณธรรม ด้วยความเสมอภาค ยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณลักษณะตามมาตรฐานศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นความปลอดภัยอย่างรอบด้าน ดำรงตนบนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีของความเป็นไทย ใส่ใจ พัฒนาสิ่งแวดล้อม บริหารงานด้วยคุณภาพ ด้วยหลักธรรมาภิบาล เอกลักษณ์ของโรงเรียน ธรรมชาติร่มรื่น อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ใส่ใจวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านไทรออ ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยมีการวางแผนการปฏิบัติงาน การควบคุม กำกับ ดูแล การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล การบริหารงานวิชาการ และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยยึดหลักธรรมาภิบาล บูรณาการการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารงานสถานศึกษา ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ พัฒนาผู้เรียน ครู ผู้บริหาร โรงเรียน และชุมชน สู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตรงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูจัดกระบวนการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จัดทำแผน และโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการอ่านได้เขียนคล่อง กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และกิจกรรมอย่างหลากหลายต่อเนื่องทุกปี ส่งผลให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และสื่อสารได้ตามระดับชั้น ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยรวมมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดสองศูนย์ อยู่ในเกณฑ์ระดับดี มีทักษะกระบวนการคิด เขียนสื่อความ คิดวิเคราะห์และเขียน คิดเป็น ทำเป็น คิดอย่างเป็นระบบ อยู่ในระดับดี ผู้เรียนจบการศึกษา พร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน อยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข มีทักษะการทำงานและทักษะอาชีพ เหมาะสมตามช่วงวัย มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ถูกต้องเหมาะสม ผู้เรียนมีน้ำหนักส่วนสูง สมรรถภาพทางกาย ตามเกณฑ์ มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต ที่ดี เหมาะสมกับวัย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รู้จักปรับตัว ควบคุมอารมณ์ได้ สามารถเรียนรู้อยู่กับผู้อื่น ได้อย่างมีความสุข การบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านไทรออ มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานบุคคลอย่างชัดเจนและเป็นปัจจุบัน จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานของบุคลากรของโรงเรียน ที่สอดคล้องกับนโยบาย กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ และวิธีการตามที่กคศกำหนด ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนา อบรม ให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะวิชาชีพ ความเชี่ยวชาญตามมาตรฐานวิชาชีพ ครูรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล ร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พัฒนาผู้เรียนในรูปแบบของการวิจัยในชั้นเรียน ได้อย่างมีคุณภาพ ได้มาตรฐาน การบริหารงานงบประมาณ ด้านการเงิน การบัญชี และพัสดุ โรงเรียนบ้านไทรออ มีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศด้านการเงิน การบัญชีที่เป็นปัจจุบันและถูกต้อง มีการตรวจสอบและรายงานผลให้สถานศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ โดยโรงเรียนได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานตรวจสอบจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม ด้านงบประมาณ โรงเรียนบ้านไทรออ มีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาระยะเวลา ห้า ปี และมีแผนปฏิบัติราชการประจำปีที่มีความเหมาะสม สอดคล้องกับแผนการจัดการศึกษาของชาติ นโยบายของต้นสังกัด และตามความต้องการของชุมชน ดำเนินงานตามแผนการอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และบรรลุตามเป้าหมายของโรงเรียน โดยมีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนอย่างสม่ำเสมอ นำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้งานมีประสิทธิภาพ และเกิดผลประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียน มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา โดยได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครอง ชุมชน ร่วมบริจาคให้นักเรียนในทุกปี การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านไทรออ ได้ดำเนินการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายต่างๆ มีข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่ถูกต้อง ครบถ้วน ทันสมัย โดยทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้ครบทุกด้าน ยึดตามหลักธรรมาภิบาล ปฏิบัติงานถูกต้อง ตามระเบียบกฎหมาย ยึดมั่นในความถูกต้องดีงาม โปร่งใส มีความรับผิดชอบ ยึดหลักความคุ้มค่า ใช้ทรัพยากรที่มีจำกัด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม ส่งเสริมกระบวนการทำงานเป็นทีม มีเครือข่ายในการพัฒนา ระดมทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีห้องปฏิบัติการ มีสื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศสู่ห้องเรียน ครูใช้สื่อ เทคโนโลยี ในการจัดการเรียนรู้ ครูใช้สื่อ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที จัดการเรียนรู้ในทุกห้องเรียน มีการซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครู บุคลากร และผู้เรียนได้ใช้เครือข่ายในการศึกษา สืบค้นข้อมูล มีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ และเป็นปัจจุบัน นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม ดังนี้ นโยบายด้านที่หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่หก เข้าทดสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน โดยโรงเรียนได้จัดทำแผน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สร้างข้อตกลงระหว่างผู้บริหารกับครูผู้สอนในทุกชั้นเรียน วิเคราะห์ผลสอบเป็นรายสาระและรายบุคคล จัดการเรียนรู้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด และ Test Blueprint วัดผลตามมาตรฐานการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงาน โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย นโยบายด้านที่สอง พัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียน ป หนึ่ง อ่านออกทุกคน ป สอง ถึง ป สาม อ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็นทุกคน และ ป สี่ ถึง ป หก อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง และอ่านคำยากได้ โรงเรียนมีแผนงาน โครงการพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียน มีข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน ด้านการอ่าน การเขียน ครูใช้สื่อ นวัตกรรม วิธีการ วิธีการวัดผล และประเมินผลการอ่าน แก้ปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียน มีการนิเทศกำกับ ติดตามการดำเนินงาน พัฒนานักเรียนอย่างเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านไทรออได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในการประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย ภายใต้โครงการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย ให้เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ ในพื้นที่ให้บริการของคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นโยบายด้านที่สาม การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนมีการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน โดยใช้โครงงานคุณธรรมเป็นเครื่องมือในการพัฒนาผู้เรียน บูรณาการการจัดการเรียนรู้ในทุกชั้นเรียน ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น และส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสของสถานศึกษา และส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ตามโครงการโรงเรียนสุจริต ผลการประเมินอยู่ในระดับ เอ เอ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ และผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สาม ดาว คณะครูและผู้บริหารได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างคุณธรรม ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม และนวัตกรรมสื่อสร้างสรรค์คนดี นโยบายที่สี่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนมีการจัดประชุมเพื่อชี้แจงนโยบาย สร้างความรู้ ความเข้าใจ ครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้ และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นความแตกต่างของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน มีทักษะต่างๆ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านไทรออ ผ่านการประเมินรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นโยบายที่ ห้า นโยบายสถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center โรงเรียนมีการประชุมชี้แจง วางแผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัย ร่วมกับบุคลากร ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานองค์กรผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีแผนเผชิญเหตุ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัย มีการสื่อสาร และประชาสัมพันธ์ ตามช่องทางต่างๆ อาทิ การจัดป้ายประชาสัมพันธ์ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อออนไลน์ ในรูปแบบต่างๆ เช่น Facebook ไลน์ เป็นต้น มีการคัดกรองผู้เรียน โดยครูผู้สอนออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการประเมินความเสี่ยง และศึกษาเด็กเป็นรายกรณี มีการประสานความร่วมมือเพื่อให้เกิดความช่วยเหลือได้ทันทุกเหตุการณ์ นโยบายที่ หก ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประชุมเพื่อกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา และจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา โดยครูและบุคลากรในโรงเรียน ทุกคนมีส่วนร่วม มีแผนและปฏิทินในการดำเนินงาน การนิเทศติดตาม ประเมินผล ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา และมีการรายงานผลการประเมินตนเอง ต่อคณะกรรมการสถานศึกษา ในการประชุมผู้ปกครอง โรงเรียนมีระบบการบริหารข้อมูลและสารสนเทศที่ชัดเจน มีการวัดและประเมินผล มีการจัดผลการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ถูกต้อง มีระบบการจัดเก็บและการใช้บริการ สะดวก รวดเร็ว ทันต่อเหตุการณ์ ทันต่อการใช้งาน ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน